อยากเสริมคางพร้อมกับตัดเหนียงทำพร้อมกันได้ไหม ถ้าจะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดไม่ควรทำพร้อมกันเลยครับ เหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราตัดเหนียงนะครับ เราก็จะต้องสร้างสเปซหรือว่าช่องว่างบริเวณลำคอเกิดขึ้น เสริมคางก็เช่นกันครับ เราก็ต้องสร้างช่องว่างบริเวณคางนะครับ เพื่อนำซิลิโคนเข้ามาใส่ ทีนี้ถ้าเราทำพร้อมกัน เสริมคางกับตัดเหนียงก็จะทำให้ช่องว่างทั้งสองช่องเนี่ยมันเกิดการต่อกันได้ ปัญหามันอาจจะเกิดตามมาครับ ข้อแรกเลยซิลิโคนที่เราใส่เข้าไปอาจจะเคลื่อนที่ผิดตำแหน่งได้ เช่น เคลื่อนลงมาอยู่ใต้คาง ปัญหาข้อที่ 2 นะครับ worst case scenario หรือเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์บอกก่อนนะครับว่าเหตุการณ์นี้โอกาสเกิดน้อยมากนะครับ เช่น การติดเชื้อ หากมีการติดเชื้อเกิดขึ้น เช่น เกิดที่บริเวณคางหลังจากเสริมซิลิโคนไป การติดเชื้อนี้อาจจะลุกลามมาที่คอได้ทำให้การติดเชื้อนั้นรุนแรงมากขึ้นครับ และข้อที่ 3 การตัดเหนียงนั้นหลังผ่าตัดจำเป็นต้องใส่ผ้ารัดหน้าเพื่อให้เหนียงกระชับขึ้น ซึ่งส่งผลต่อบริเวณคางแน่นอนครับ อาจจะทำให้ซิลิโคนบริเวณคางนั้นเคลื่อนผิดตำแหน่งได้ แล้วควรทำอะไรก่อนหลังดีล่ะ แนะนำให้ตัดเหนียงก่อนนะครับ หลังจากนั้นรอให้ครบ 3 เดือนค่อยไปเสริมคางครับ